บริษัท CPRAM จำกัด ผนึกกำลังภาครัฐ ภาคเอกชน และสถาบันการศึกษา ร่วมสร้างเครือข่ายความร่วมมือไร้พรมแดน ในงานประชุมวิชาการเทคโนโลยี และนวัตกรรมอาหาร Food Innovation and Technology Symposium FIATS สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งภายในงานมีการแสดงความคิดเห็นเชิงสร้างสรรค์ การเจาะลึกเรื่องเทรนด์ และการสร้างแรงบันดาลใจจากผู้นำในหลากหลายวงการ พร้อมสร้างเครือข่ายความร่วมมือที่แข็งแกร่งในการพัฒนาศักยภาพด้านการวิจัย และเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้งานประชุมวิชาการเทคโนโลยีและนวัตกรรมอาหาร Food Innovation and Technology Symposium FIATS สองพันยี่สิบสี่ ยังมีบูธและนิทรรศการให้เยี่ยมชมนวัตกรรมเทคโนโลยีด้านอาหารอีกมากมาย รวมถึงการประกวดผลงานวิชาการ ประกอบด้วย Biotech Robotech Digitech และ อี เอส จี เพื่อเฟ้นหาสุดยอดผลงานนวัตกรรมจากนักศึกษา อันเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาศักยภาพด้านงานวิจัย สอดรับเทรนด์อาหารแห่งอนาคต ณ บริษัท CPRAM จำกัด บ่อเงิน จังหวัดปทุมธานี